สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูตำเกาเหลารวมมิตรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ส่วนผสมของเราก็จะมีมะเขือเทศนะคะ กุ้งลวกนะคะ มีสตอค่ะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ มีหอยเชอรี่นะคะ ปลาหมึกลวกค่ะ หมูยอนะคะ ไข่แดงเค็มนะคะ ผงนัวค่ะ มะนาวนะคะ มีพริกสดนะคะ พริกแห้งและกระเทียมนะคะ มีแครอทค่ะ ผักชีใบเลื่อยนะคะ และน้ำปลาร้าค่ะ เราไปตำกันเลยนะคะ ค่ะขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะใส่พริกกระเทียมลงไปก่อนนะคะ ตามด้วยผงนัวค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปนะคะ จากนั้นก็ใส่มะนาวลงไปเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่มะเขือเทศนะคะ น้ำปลาร้าค่ะ และแครอทนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่หอยเชอรี่ลงไปค่ะ ตามด้วยปลาหมึกลวกนะคะ กุ้งลวกค่ะ หมูยอนะคะ หอม น้ำลายไหลเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่สตอลงไปนะคะ ตามด้วยผักชีใบเลื่อยนะคะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะใส่ไข่แดงเค็มลงไปนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะไม่ต้องตำนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไข่แดงเค็มของเราจะแตกนะคะ เดี๋ยวเราจะคนเอาอย่างเดียวนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยนะคะ
ค่ะสำหรับเมนูตำเกาเหลารวมมิตรของเรานะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องแม่โบพากินด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ